เจริญธรรมค่ะ
เจริญนำครับ
รายงานข่าวจากชุมชนราชธานีอโศกจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเหมียวก็มีน้องหมอแคนนะคะ ประจำโรงเรียนได้มาร่วมกล่าวเป่าแคนในช่วงการรายงานข่าวของเราในสัปดาห์นี้ค่ะ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยค่ะน้องเจ
ครับช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตของเกษตรกรนะครับชาวไร่ชาวนาทางหมู่บ้านราชธานีอโศกนะครับถึงแม้จะถูกน้ำท่วมนะครับก็ได้ไปร่วมลงแขกเกี่ยวข้าวนะครับที่ทุ่งนาของคุณป้าสีดาลูกบัวครับ
ใช่ ในเช้าวันที่ 15 พฤศจิกายน 2554 นะคะ ชาวชุมชนราชธานีอโศกก็ได้เดินทางไปร่วมลงแขกเกี่ยวข้าวที่ทุ่งนาการ์เด้นวิวของคุณป้าสีดาลูกบัวค่ะ ที่ตั้งอยู่ในอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ซึ่งข้าวที่เกี่ยวก็เป็นพันธุ์ข้าวเหนียว เมื่อทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้วนะคะ ผลผลิตที่ได้ทั้งหมดคุณป้าก็จะขอมอบให้กับชุมชนราชธานีอโศกค่ะ
ในวันที่ 17 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับที่สวนสางฝันจังหวัดอำนาจเจริญนะครับก็ได้มีการจัดโครงการพลิกฟื้นวัฒนธรรมลงแขกนะครับ
ซึ่งในครั้งนี้นะคะ ชาวชุมชนราชธานีอโศกนำโดยท่านสมณะให้เสขมาศนะคะ พร้อมด้วยเด็กนักเรียนสัมมาสิกขาและชาวชุมชนกว่า 47 คน ก็ได้ไปร่วมลงแขกเกี่ยวข้าวในงานนี้ด้วยค่ะ และในโอกาสนี้นะคะ ชาวสวนสังฝันก็ได้เรียนเชิญ บุคคลสำคัญในจังหวัดอำนาจเจริญ รวมถึงกลุ่มโรงเรียนชาวนามาร่วมกิจกรรมด้วยค่ะ
ในงานนี้นะครับก็มีท่านมนตรีพรหมรักษ์นะครับหัวหน้าเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอำนาจเจริญเป็นประธานในการเปิดงานครับ
นอกจากนี้นะคะ พื้นที่บริเวณการทำนาของสวนสั่งฝันนะคะ ก็มีทั้งหมด 12 ไร่ แล้วปีนี้นะคะก็ปลูกข้าวถึง 6 สายพันธุ์เลยทีเดียวค่ะ มีสายพันธุ์อะไรบ้างคะน้องเจ
พันธุ์แรกนะเป็นข้าวเหนียวพันธุ์เล้าแตกครับพันธุ์ที่2เป็นข้าวเจ้าพันธุ์มะลิพื้นเมืองครับพันธุ์ที่3เป็นข้าวเจ้าแดงนะครับพันธุ์สังหยดครับ
ค่ะ อืมค่ะ
พันธุ์ที่4เป็นข้าวเจ้าดำครับ
ค่ะ
พันธุ์ที่5เป็นข้าว20สายพันธุ์ครับ
โอ้โห ในแปลงเดียวนี่ปลูกถึง 20 สายพันธุ์เลยเหรอคะ
ครับผม
เพื่ออะไรคะน้องเจ
เพื่อที่จะได้สายพันธุ์ใหม่และเพื่อสุขภาพครับพอคนเราได้กินข้าวหลายสายพันธุ์นะครับก็
ค่ะ
จะได้รับวิตามินครบนะครับ
อ๋อ ค่ะ
พันธุ์ที่6นะครับพันธุ์สุดท้ายเป็นข้าวเจ้าพันธุ์ซีตบุตรครับครับในงานนี้นะครับเด็กนักเรียนสัมมาสิกขาก็ไม่ได้ไป ทำงานอย่างเดียวนะครับ ก็ได้มีการเรียนรู้ครับ
เหรอคะ ค่ะ ก็เป็นยังไงบ้างคะ
การเรียนรู้ของน้องๆนะครับ ก็คุณอาวีรพลก็ให้เกร็ดความรู้มานะครับ
ค่ะ
คือคุณอาถามว่านะครับ ระหว่างหน่อข้าว ข้าวเมล็ดหนึ่งเนี่ย ระหว่างหน่อข้าวกับรากข้าว อันไหนมันเกิดก่อนกันครับ
เอ๊ะ หน่อข้าวกับรากข้าวมันก็ต้อง รากข้าวก่อนสิคะไม่งั้นนี่หน่อมันจะเกิดขึ้นมาได้ยังไง
ไม่ใช่ครับ
อ้าวคืออะไรคะ
หน่อขึ้นก่อนครับ
เหรอคะ
ครับ
อ๋อหน่อข้าวจะขึ้นก่อนรากข้าวนะคะก็เป็น
ครับ
สวนสั่งฝันเท่าที่ผ่านมาที่ได้ผมได้มีโอกาสมาชื่นชมยินดีข้อมูลและมาร่วมเกี่ยวข้าวนี้นะครับ เด่น2อย่าง ประเด็นแรกของการทำนาที่มีการใช้การทำนาที่เป็นเน้นหนักในเรื่องของเกษตรอินทรีย์นะมีการ ลดการใช้สารเคมีอย่างสิ้นเชิง ซึ่งการลดใช้สารเคมีนั้นก็ทำให้สุขภาพผู้ผลิต คนทำไร่ทำนานี่มีสุขภาพดีขึ้น ประเด็นที่2ที่ชื่นชมยินดีก็คือผลผลิตต่อไร่ค่อนข้างสูง นะครับเมื่อมีการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ผลตอบแทนต่อไร่ก็ค่อนข้างสูงด้วยนะครับโดยเฉพาะผลผลิตต่อไร่นั้น 500-600 กิโลกรัมต่อไร่ ซึ่งที่ผ่านมาเราเจอนั้นเรามีปัญหาในเรื่องของผลผลิตต่อไร่ค่อนข้างต่ำ เพราะฉะนั้นตัวที่เด่นๆของสวนสั่งฝันก็คือนอกจากจะข้าวมีคุณภาพดี ผลผลิตต่อไร่สูง ท่านก็ยังได้มีการฟื้นฟูวัฒนธรรมที่ดีงาม ไม่ว่าจะเป็นการปักดำก็มีการร่วมด้วยช่วยกันลงแขก และเกี่ยวข้าววันนี้ก็ลงแขกอีก เพราะนั้น สวนสั่งฝันนั้นมีดีหลายอย่างนะครับที่เป็นตัวอย่างให้กับพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะชาวนาที่จะนำไปปฏิบัติ ตามแนววิถีเศรษฐกิจพอเพียง
หลังจากที่นักเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศกได้เปิดเทอมนะครับ ทางโรงเรียนสัมมาสิกขาก็ได้จัดให้มีการเข้าค่ายนะครับ ซึ่งค่ายนี้ก็มีชื่อว่าค่ายเยาวชนผู้เสียสละครับ
และจุดเด่นของค่ายนี้นะคะก็คือการฝึกกู้วิกฤตชุมชนนะคะแล้วก็เป็นผู้มีจิตอาสารวมถึงสามารถที่จะเรียนรู้องค์ความรู้ภายในชุมชนอย่างเช่นการทำน้ำยาซักผ้าการปลูกทานตะวันการทำแพผักลอยน้ำนะคะเพื่อที่จะนำองค์ความรู้เหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันในภาวะที่เกิดวิกฤตแล้วก็สามารถที่จะถ่ายทอดให้ผู้อื่นได้อีกด้วยค่ะ
ข่าวสุดท้ายจากทางบ้านราชเมืองเรือนะครับ หลังจากที่น้ำได้ลดระดับลงแล้วนะครับ ชาวบ้านราชเองก็ได้มีการฟื้นฟูพื้นที่ทำการเกษตรนะครับ ซึ่งเป็นหัวใจหลักของหมู่บ้าน รวมถึงบริเวณพื้นที่ลานพระพุทธาภิธรรมนิมิตที่จะต้องเปลี่ยนให้เป็นพื้นที่สีเหลืองครับ
ใช่ค่ะจากที่หลวงปู่สมณโพธิรักษ์นะคะก็ได้ดำริกับชาวบ้านราชว่าปีนี้ให้ปลูกทานตะวันเพื่อที่จะให้บานในงานโพชังคาริยสัจจายุเดือนมกราคมดังนั้นในวันที่ 16 แล้วก็ 17 พฤศจิกายน 2554 นะคะ ชาวบ้านราชจึงได้ร่วมแรงร่วมใจโฮมแฮงปลูกดอกทานตะวันค่ะ
สำหรับปีนี้นะครับก็จะพิเศษกว่าทุกๆปีอาจจะเป็นที่แรกและแห่งแรกของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับ
ใช่ค่ะ นอกจากเราจะปลูกบริเวณลานพระพุทธาภิธรรมนิมิตแล้วนะคะ เรายังต้องปลูกอีกพื้นที่หนึ่งค่ะ นั่นก็คือแพผักลอยน้ำค่ะ
ผักลอยน้ำครับ
ซึ่งน้องเจลองนึกดูนะคะ ถ้าเกิดว่าทานตะวันเนี่ยบานสะพรั่งสวยงาม นอกจากเราจะได้ไปเดินชมแล้วนะคะ เรายังได้พายเรือด้วยอ่ะ
ครับ
โอ้โห คงจะมีความสุขมากเลยนะคะ
ครับใช่ครับ
น้องเจเชียร์ว่าที่ไหนอะคะจะบานสวยกว่ากันเนี่ย
ผมว่าน่าจะเป็น ตรงแพผักนะครับ
เฮ้ยพี่คิดว่าลานพระพุทธามากกว่านะคะ
ยังไงผมก็ว่าแพผักน่าจะสวยกว่านะครับ
โอ้โห แล้วท่านผู้ชมล่ะคะ คิดว่าที่ไหนสวยกว่ากันคะ
ครับถ้ายังไงก็ขอเชิญชวนท่านผู้ชมทางบ้านนะครับมาร่วมงานโพชังคาริยาสัจจายุที่จะจัดขึ้นในเดือนมกราคมปีหน้านี้นะครับ
ค่ะและสุดท้ายนะคะ แม้ว่าชาวบ้านราชเราจะต้องทำงานหนักเพิ่มขึ้น เนื่องจากว่าก็ต้องเร่งฟื้นฟูพื้นที่ต่างๆนะคะ ให้กลับมาสวยงามดังเดิม แต่ว่าพวกเราก็ไม่ได้ย่อท้อแต่อย่างใด หากแต่ครั้งนี้ล่ะค่ะก็เป็นการร่วมบุญครั้งใหญ่ของหมู่บ้านราชธานีอโศกต้องช่วยกันทั้งแรงกายแล้วก็แรงใจ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นข่าวจากหมู่บ้านราชธานีอโศก พวกเราสองคนต้องขอลาไปก่อนค่ะเจริญธรรมค่ะ
เจริญธรรมครับ